สวัสดีครับ สาย4ไฮโลไฮเทค วันนี้ผมจะมารีวิวแทงไฮโลยังไงให้ได้ตังค์ ขออนุญาตโดยที่เปิดแล้วนะครับ
เจ้ามือเขย่านะฮะ
ขอเทียนหน่อยนะครับ ดูเจ้ามือดูดีๆนะ เต็งโหโต๊ะหกสูงใครเต็งเหี่ยวปากเปิดนี้ผมจะเหมามาโต๊ะ452เต็ง5นะครับ
โอเคเปิดนะฮะ เจ้ามือว่าไง
โอ้โห ถูกเต็มๆเลยเว้ย
นะฮะ
สำหรับใครอยากรู้วิธีการเล่นนะครับ ตัวนี้ มีชื่อว่าเข็มเสียบไมโลครับ ตัวใหม่ล่าสุด
นะครับ
นี่ตัวเล็กๆ
นะครับผม
ใช้จอยโฟน4นะครับ
นะครับวิธีการเล่นคือนะฮะเดี๋ยวลองเสียบให้ดูนะครับช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเวลาเสียบเข้าไป เดี๋ยวเอาฝาลง ลอง
อ้าว
จิ้มเข็มไปที่มือนะครับผม
นี่นะครับเวลาใส่นะครับใส่อย่างนี้ครับอ้าว นี่นะครับเวลาจิ้มเราก็จิ้มอย่างนี้นะครับนี่เอียงไปทางข้างเสียบไปทางข้างนี่ครับค่อยๆเสียบนะครับเดี๋ยวมันจะดัง
ตอนนี้ นะครับ652นะครับผมนะฮะชัดเจนนะครับ
653
นะฮะ652นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะโอเค นะชัดเจนนะครับผมสำหรับสาย4 ไฮโลไฮเทคไม่มีคำว่าเสียนะฮะ แล้ว สำหรับ ใครเอาไปเล่นแล้วไม่เป็นทำไงครับช่าง
สำหรับใครที่เอาไปเล่นนะครับ ถ้าเล่นไม่เป็น ทางทีมงานจะส่งคลิปวิดีโอไปให้ดูนะครับ ไม่ว่าการเช็คหน้าเสือการเล่น มีมืออาชีพสอนให้เต็มที่ครับไม่ต้องกลัว ได้อุปกรณ์ไปแล้วเล่นไม่เป็น ช่าง ไฮโลสาย4รับประกัน 100% ครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ